ครับบรรยากาศ ท่ามกลางกลางสายฝนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ น้ำของเนี่ยเป็นน้ำให้หน้าครับผม เขียดห้องแอบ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 อยู่ ครับ ภาษาพี่สาวกำลังไงใส่หม้องครับ โอ้ครับเย็นสบายครับพี่น้อง อืม โอ้ใส่หม้องบ่ โอ้ยเห็ดดึงมันส้มผู้แซ่เยื่อของครับ
ผู้เอาไปถีบไว้ในขาข้อนห้ามเก็บ
ใส่ระบบมองได้บ่ป่า
บ่เขาก็ถึงมาใส่มันมัน้ถือจังว่า
โอ น้ำใสอยู่ตัวเนี่ย
บ่ข้ามปลาดอก
มีปลาอยู่บ่
จังว่าเนี่ยแต่ว่าถึงมันคือแบบก็เขาเกี่ยวเขาว่างั้นคือมีอยู่ดอก ซื้อด่างมาใส่ร่องมันสิย่างบ่ปลา
อืม ด่างจากเส้นน่ะ
ด่างหาเส้น
ห้าเส้น
อืม
โอ้ห่างจะจะร้อยน่ะ
สองร้อยสามสิบบาท
ห้าเส้นก็หน่อยแต่ว่าฮะ
จังว่า มันหน่อยละ
วันสี่เส้นมั้งเนี่ย ห้าร้อยบ่
อืม
ก็แพงแต่ชื่อ
บ่ละบนสองร้อยสามสิบ
บ่
สองร้อยกว่าบาท
ก็ซื้อมันตั้งหกร้อยอยู่ทางผมขายแพงแต่ว่า ดัง
อีหยังด่างจักเส้น
ด่างสองเส้นเครื่อง ด่างสองเส้น
แต่ละสองหกร้อยน่ะบ่มัดใหญ่บ่
หก เออเอร้อยแปดสิบเมตร หกร้อยกว่าบาทไว้ไปซื้อมาอยู่ ซื้อไอ้ไปใส่ลำโพงมันไม่ได้ปลาตัวน้อยๆด่างสองเส้นเครื่องไปใส่มีแต่ปลาขาวหน่อย้
ใส่ โอ สองเส้นเนาะกับปลาขาวน้อยซะเนาะ
ไปไปซื้อมาอยู่เอาจากสี่เส้น
ต้องหาเส้นขึ้นมันต้องหาเส้นขึ้นไป ต้องหาเส้นขึ้นไปต้องไปจะกินปลาน่ะแต่มีปลา
อืม มันเหลือปลากินอยู่ในสาเนี่ย
มา ว่ามันปล่อยหลายย่วนละบักเขีย
ต่ำต่ำบ่ ได้ปะ พี่น้องรุ่นกันครับผม นะครับบรรยากาศบ้านเฮา
คือมันยากบ่ทันปลา
โอ้ยไอ้ดุงก็หน่อยล่ะขาดพร้อม
สะดุ้ง ได้สะดุ้งยกปลาลูกคอกเนาะ
อ๋อ โอ้ตัวใหญ่เนาะแต่มันยังน้อยอยู่เนี่ย
ตัวน้อยท่านมันบ่ตัวน้อยเด้เพราะว่าบ่อนไปซื้อมาเลี้ยงตัวใหญ่ก็แล้ว
มันพ่อหัวอาหาร
มันบ่ถึกน้ำเท่าไหร่บ่ว่าอยู่ย่ามเกียแต่เกียว่าซั่น
โอ้พี่น้องครับปลายกสะดุ้งครับโอ้ปลาสลิด ปลาปลายกสะดุ้งปลาน้อย อืม หาเส้นเอ้ยดังมากนี่พอดีเส้นปลากำลังกำลังปิ้ง อ่ะพี่น้องเขานี่ครับ หิวข้าวเช้าแล้วครับผม วันนี้ใจ คนน้อยแล้วก็ อาจจะรอกินข้าวแล้วครับ โอ้ย เช้านี้กะมกหน่อไม้ครับครับ อ่า ทอดปลาหมึกเนาะ กินข้าวเสร็จก็จะใส่ปุ๋ยยางต่อครับผม ในระดับปีที่แล้วผมมาใส่เบ็ดอยู่นี่แหละครับหน้านี่ละ ปลาดุกปลาคอ ปลาไหลเนาะ ลงมาจากสา หลายหลายครับปีที่แล้วครับ ที่ผมลงคลิปคลิปไปครับแต่ว่าผมลบทีมไปแล้วครับ นี่ครับเรียกว่าสีขุดบ่อสาตรงนี้แหละครับ สาหน่วยหนึ่ง ครับสาหน่วยนี่ ไว้ ครับหน้านี่ไว้ขุดไว้ขุดสา เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ พอดีรถเมล์โคขับมาเพิ่นมาเฮ็ดแต่ลอกคลองเนาะเลยพระเจ้าว่าวางเนาะ โอ้ เย็นสบาย ทั้งทั้งเย็นทั้งหนาว ฟังคนนี้เป็นส่วนให้หน้าฟังผมครับผมผมมาปลูกเขาครับพี่สาวขอปลูกเขาครับผมไม่ใช่ปลูกเขาเจ้าครับ แต่ก่อนเนี่ย ปลายางให้นี่ก็เป็นที่นาครับฟังน่ะ เป็นที่นาโละเป็นปลูกปลูกยางเบิดครับ มามีคนเฮ็ดครับผม โอ้ครับน้ำท่วมนะครับน้ำไหล หาดปลายางเลยตกดีอยู่ฝนครับผมครับ เห็นได้จังซี่จังซี่แหละครับต้องสิ่งที่ต้องการ ยางจะได้กินน้ำยิ้มๆครับ ปลาขีดกับยางจะได้ออกหลายครับผม โอ้มาแล้วครับผม แต่ปกติจากปกติน้ำไม่ห่วยมามีเลย โอ้มาแล้วครับผมน้ำลีเล่ โอ้ โอ้น้ำ น้ำโป่งแรงครับพี่น้องน้ำโป่งแรงครับ ไทยเพื่อนได้ยุ่ง สบายครับทีนี้น้ำ มีน้ำกินน้ำใส่แล้วครับผมนี่เนี่ยสายห่วยแล้วเนาะ ไอ้ตะสวดแล้วผมเนาะว่าคุณนี่เลย เดี๋ยวประมาณอ่าสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็ใสครับ มันเป็นน้ำใหม่เนาะ อันนี้แม่โคเพิ่งมาเอ ลอกห่วยเนาะเพิ่งเลี้ยวเมื่อนี้เมื่อเมื่อแรกครับ เพิ่งลอกเสร็จเมื่อวานเมื่อวานนี่แหละ อ่าตัวครับ ครับ ตกซ้ำอีกไปแล้วนี่พี่น้ำพี่น้อง มากมาเลยก็แบบจะท่วมแบบล้นหนมาเลยเด้ ตกอีกรอบสองมาแล้วนะ อันนี้เป็นน้ำปลาน้ำแรกเนาะ ตกสองชั่วโมงในซ้ำนี่ครับโอเคครับ โอ้ อันนั้นเถียงนะอะไรเจ้าครับหน้าไปเฉย